สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นหลักสูตรพัฒนาโปรแกรมจิตใต้สำนึกนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าฮิปโนซิสนะคะ ก็จะเป็น วิทยาศาสตร์ทางจิต เพราะว่า ลำพังส่วนตัวเราเชื่อว่าจิตทุกคนมีพลังงาน แต่ว่าเรายังไม่เคย เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เรายังไม่รู้จักวิธีปลุกเขาขึ้นมาค่ะ ก็มาเรียน ศาสตร์เนี้ยทำให้เรารู้รู้รู้จักวิธีในการปลุกจิตใต้สำนึกที่มันมีถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันหลับอยู่ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ย มันแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนนะ มันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าเราสามารถปลุกไอ้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาได้ แล้วพอเราปลุกตัวเองขึ้นมาได้แล้วอ่ะ เราจะเห็นความสำคัญของตัวเอง เราจะเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วเราสามารถไปส่งมอบความรู้ ให้กับคนอื่นได้ด้วยเวลาที่เราไปเจอเพื่อน เจอคนในครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนที่ ที่ไม่ใช่เป็นโรคนะคะ ที่ไม่ใช่ว่าต้องใช้ยาบำบัดนะคะ มันเป็นเรื่องเช่น นอนไม่หลับ เครียดกังวล มันเป็นเรื่องที่เรามักพบเจอบ่อยๆ ในเพื่อนเราในคนรอบข้างกายเรา พอเรารู้แบบเนี้ย เราก็จะมีวิธีในการที่จะไปช่วยเหลือเขาไป ไปบำบัดเขาค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิด สนใจ อยากรู้ว่าเฮ้ยศาสตร์นี้มันเป็นอย่างไร ขอแค่คุณมีความเชื่อ เพราะความเชื่อมันจะเป็นทางเชื่อมคุณให้ไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะถ้าหากคุณไม่มีความเชื่อใดๆเลย คุณจะไม่เชื่อว่าคุณมีศักยภาพในการที่ จะสามารถทำอะไรก็ได้ตามศักยภาพที่คุณมี เพราะฉะนั้นมาลองศึกษามาลองเรียนรู้กันนะคะ คุณจะพบว่ายักษ์จินนี่ที่มันหลับอยู่อ่ะปลุกมาให้ตื่นซะ จะได้ออกไปสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้กัน ขอบคุณมากค่ะ